สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไป ทักทายสุผู้สุคนหลังจากยายบลเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ็ดอาหารไว้ให้พ่อใหญ่เรียบร้อยเฮ็ดของเจ้าของเรียบร้อยก็เลยลงมาเบิ่งนะคะสองพี่น้อง มื้อนี้พี่ชายเรามาหา มาให้พ่อใหญ่เลาซอยเฮ็ดอิหยังแหน่บุหลายๆอย่างเกี่ยวกับ รถเกี่ยวกับหยังเพิ่นนี่ล่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนล้อหรือหยังก็บ่รู้ พ่อใหญ่เลาเฮ็ดให้เพราะว่าเรามี เครื่องทุกอย่างเด้อยู่นี่ เฮ็ดอิหยังให้กันบุ มาตั้งแต่9 โมง 10 โมงแล้วล่ะพี่น้องมาได้ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วล่ะ ยายบลเฮ็ดให้กินแล้วก็เลยลงมาเบิ่งมาส่องเบิ่งว่า เป็นตาแล้วง่ายบ่ สิได้ไปเก็บ สิไปเก็บ อันแอปเปิลให้เลา บ้านเรามีอยู่สองต้นมันบ่เป็นหน่วยมันเป็นหน่วยน้อยเดียวนึงเบิดแล้วบัดนี้อยู่นี่มันหลาย ก็เลยสิเก็บให้เลาไปไว้ท่า ให้เมียเลาเฮ็ดอั่น พายเฮ็ดน้ำอันผลไม้น้ำแอปเปิลน่ะแม่พี่น้อง เจ้าของก็สิเอาไว้แหน่จักหน่อย มื้อนั้นก็เก็บไปให้ยายน่าถุงหนึ่ง มันเริ่มสุกแล้วไงมันเริ่มโลนนกก็มากินสัตว์ก็มากิน เพิ่นเฮ็ด นักเฮ็ดรถเด้อพ่อใหญ่นี่เฮ็ดเป็นเบิด คุณรถเจ้าข้างในพี่น้อง รถมอเตอร์ไซค์ ซ่อมแล้วก็ ซ่อมปรับปรุงดัดแปลงแล้วก็ขายออก เครื่องไม้เครื่องมือเรามีเบิดซุอย่างซุแนวแหละอยู่นี่ บ่ทันได้พาอ้ายขึ้นไปหากินกาแฟอยู่เด้พ่อใหญ่ รถหลายหลายคันเลยพี่น้องเบิ่งเครื่องไม้เครื่องมือแล้ว
Vänster bak och inte behöver skruva på det. Jag ser det på slitage. De går ju nästan upp. Ja.
พี่ชายพ่อใหญ่ เอาไปใส่รถ เฮ็ดหยังให้กันแหน่บุ โทรหากันพี่น้องเพิ่นเอาไอ้อันนั้นมาฝาก เอานมผึ้งมาฝากสองกระปุกบักใหญ่ กิโลกว่า พี่น้องคลองน้ำไหล เอื้อยเอื้อยอยู่นี่แหละ แมวอ่ะเมื่อวานนี่แมวข้ามมา แมวบ้านทางฝั่งทางพูนล่ะข้ามมาพี่น้องโตบักใหญ่ เป็นแมวผู้มันสิมาเซิงที่ใดบุ เพิ่นสิมาเซิงพวกอันมีมี่ที่ใดบุ แต่ว่าแมวมื้อนี้ประเทศมันแล้ว เฮ็ดหมันแล้วมันบ่มักเซิงเลยมันบ่เซิงเลยพี่น้อง นั่นคลองน้ำไหล พี่สร้างพี่สายพ่อใหญ่เราบดผู้ใหญ่ก็พ่อใหญ่อยู่เด้พี่น้องแล้วผู้ใหญ่ผมกระโดกเต็มหัว แต่ว่าพ่อใหญ่รู้นี่ผัดหัว ล้านหัวเถิก รถเรา รถเมียแล้วก็คันหนึ่งเมียเราบ่มานำ เห็นไม่มียางขวมเห็นไม่มียางขวมอันนั้นไปไวไวไปผลสงสัยสิขวมไป พ่อใหญ่เอาไอ้นั่นมาไกล พ่อใหญ่เอานั่นมาไกลสะพานไปอีกละมั้งนี่ มัน สัตว์ป่านี่แหละจะมันเข้ามาจังไหนดอกพี่น้อง เมื่อวานงอกกับพาฟื้นโจนผลเต็มมันนั่น เต็มมันที่เพิ่นเอามานั่น บ้านลูกสาวเพิ่นน่ะมิมิ กุชชี่ กุชชี่นี่หากัดตะหนูได้นี่ ใกล้สิแล้วแล้วพ่อใหญ่แล้วพาใกล้แล้วแล้วพี่น้อง พาฟื้นใกล้แล้วเบิดนี่ก็แล้ว เบิดนี่ก็เป็นว่าเบิด ปีนี่ นี่แต่เราสิไปหามาใส่ไหม มิมิ ดอมดอมขึ้นไปนี่มันไปอยู่หยังหันฮะนี่มันอุ่นบ่ ฮะ มันมีขี้เข็บไม่งอดตอดเนาะ นี่พี่น้องต้นเมเบิลต้นหนึ่งแต่ว่าต้นนี้บ่แดง ใบบ่แดงใบสีเหลือง ใบสีเหลืองพี่น้อง แดนกันกับบ้านพ่อใหญ่ ใบสีเหลืองคือทอง หล่นลงมา เนี่ยพ่อใหญ่แล้วเอาไอ้ เอาอัน พระเลดอันไม้มากั้นไว้เนี่ยมันก็ข้ามมาได้คือเก่าเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่นี่ เป็นหูสวนี่ หูสวเข้ามานี่ ข้ามมานี่ได้คือเก่านี่ มันมาดุดน้ำมันนี่มุนเบิด ดุดหญ้า มันดุดนาดุดหยังน้ำมันนี่มุนเบิดเอาโลด เพิ่นว่าสิมีเห็ดอยู่ได้พี่น้องนี่ เห็ดพวกเห็ดดำอ่ะเพราะว่ามันมีต้นโอ๊กต้นนี้หยังนี่ แต่ว่ายายบนบ่เข้าไปมันมีตั้งแต่อัน ตำแยฝรั่งพี่น้องตำแยฝรั่งตอดแล้วมันคันมันเจ็บมันคันยายบนก็เลยบ่เอาบ่นั่น บ่เข้าไป จังน้อยก็ตายเบิดดอกตายแล้วก็หิมะลงพี่น้องหิมะลงคุ้มเบิดแหละนะมื้อนี้คลองน้ำนี่ก็บ่มีน้ำเด้ไม่หิมะเบิดเลย พ่อใหญ่ไทยเบิ่งขาวโอกโลกไปเบิด บ่เห็นหยังดอก อันนี้ปีหน้าเราสิเฮ็ดต่อออกมานี่เราสิ เอาฟืนเอาหยังมาเฮ็ดบนไว้ฟืนไว้หยังอีก ยายบนเอาไอ้ เสื้อเห็ดตัวมาอันเอาอันเห็ดเผิงเน่าเห็ดนั่นมาถิ่มไว้น้ำมื้อนี่พี่น้องเอามาถิ่มไว้น้ำมื้อนี่ใต้ต้นสนนี่ห้ามันเกิดปีหน้า เกิดบ่เกิดกระสร้างมันเถอะอันนี้พ่อใหญ่เราก็เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังของเราพี่น้อง มันเก็บไม้เก็บหยังเรา นี่เราสิเฮ็ดว่าปีหน้าฉันสิเฮ็ดบ่อนเก็บไม้ต่อมานี่ฉันเพิ่นมาเฮ็ดอยู่มันน่ะงอกงอกอยู่ โอ้ยอาณาจักร อาณาจักร รกรักรกรุงรัง หกแห้งพี่น้อง ว่าหกอีหยังแน่ของเราดอก น้ำหมอกกำลังเหยแล้วพี่น้อง น้ำหมอกกำลังเสียเหยแล้ว นี่รถอันแทรกเตอร์นี่เพิ่นก็ เอาไว้ทะลากไม้ตัวพี่น้องแทรกเตอร์คันนี้ ไว้ทะลาก เวลาอันเขาให้ไปตัดเราบ่ได้มีสวนดอกเราบ่ได้มีที่ปลูกดอกแต่ว่า เรามีเครื่องมือเรามีรถมีเทรลเลอร์มีหยังไปลาก เขาก็ให้ไปตัดแล้วก็เอามาแบ่งกัน ตัดแบ่งกัน เอาเทียลานกับเอาเนาะ มักโลภเถอะเนาะ กูดังเก็บงานแล้ว บ่ำล้ม รถตะปูตะปู6776มันต้องออกแค่เทือแต่รถคันนี้ ออกอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ76นี่เนาะ7667นี่ หอยตกต้นอยู่นี่ คันนี้เพิ่นก็ไว้ใต้นี่พอวิน ก็สิเอาคันเหลืองมา ก็สิเอาคันเหลืองมาหอยนี้ หอยไปตรงติ่งไว้นี้จังน้อยเราก็ได้เก็บแล้ว จังน้อยเราก็ได้เก็บแล้ว ห้องนี้เป็นห้องเก็บ ล้อ เก็บอะไรจักอีหยังแนว
Kärran utanför också, vet du. Kör iväg skrot direkt.
Ja, ja, visst.
หลายแห้ง เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นน่ะ เปลี่ยนล้อรถให้อ้ายสองข้าง บ่สิเปลี่ยนเบิดบ่เพราะว่า พวกนี้คันเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นก็เปลี่ยนเบิดเด้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว เปลี่ยนล้อออก เข้าหน้าหนาวเขาเจ้าก็สิเปลี่ยนดอกยางเลิกๆดอกยาง ไอ้ที่มันเกาะ ถนนได้เกาะหิมะได้พี่น้อง ของพ่อใหญ่แล้วก็เปลี่ยนออกเลย เวลาหิมะลงเขาเจ้าก็สิเปลี่ยนเป็นดอกยางอีกแบบหนึ่งอีก มิมี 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 มิมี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  มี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 มึงดูไปเล่นใส่มาเบิ่งเนี้ยมานี่มาเบิ่งหามาเบิ่งเห็บเด้อ มุดเข้าไปใต้หันละพี่น้อง โอ้ยบนขึ้นบ้านก่อนมานี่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 มามาแม่อันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวเห็บให้มามีเห็บบ่มานี่ออกมานี่ดู ล้อเล่นเฮาอยู่นี่ละ มาดิเร็ว บนสิไปเก็บ หาเก็บหมากแอปเปิลไว้ถ่าแล้วแล้วง่ายบ่บูจะได้กินข้าวง่ายบ่สิเที่ยงแล้วเด้พี่น้องนี่ นี่บนขึ้นบ้านก่อนมันหนาว